สวัสดีครับอเชนเตอร์ฮาวาชชารล่าฮิชินะโมริคันะบ่าว่าแฮปปี้สวัสดีอริการตุคุณกะเตยอ่ะคุณกะเตยอโอ้ฮัสุวีฮัสุวีไฮประเทศอะไรคะอยู่เจแปะเกาเอ่อญี่ปุ่นครับ กำลังดูเอ้ปีย้อนหลังเลยจ้าออ, stitches. อริการโตโกส่มาเกาหลี่ญี่ปุ่นญี่ปุ่นครับง่วงนอนมากเลยตอนนี้คนอื nah ่นเขากำลังไปไหว้พระกันอยู่นะครับผม ผมไหว้พอแล้วพ,พี่เข้มมัสยีคิดถึงแล้วรีบมาแล้วพี่เข้มมัสยีสำหรับใครที่ถามหาพี่เข้มนะครับพี่เข้มจะตามมาพรุ่งนี้นะครับพี่เข้มจะมาพรุ่งนี้นะฮะวันนี้พี่เข้มติดธุระนะครับเลยมาด้วยกันไม่ได้ไว้เดี๋ยวผมเข้ามาใหม่แล้วกันเดี๋ยวต่อไปจะไปชิบูย่า ฮะจิเมะมาชิเตะชิสโตรละอากาศดีไหมก็เย็นดีนะเย็นมากอ่ะเดี๋ยวพาไปหาพี่เบนเฮชเช่เลยเขาเหรอเขาได้เช่นหรอกี่องศาเฮ้ยประมาณสิบสิบครับตอนนี้ญี่ปุ่นกี่โมงสิบห้านาฬิกาสิบสองนาทีเฮชเช่เนยอ่ะเขาเลยอ่ะอีจ้าเรียนไลฟ์อีสการ์ม่ะเฮ้ยอ่อ ัสดีครับผมฮัโหชี้นี่ที่เดียใครไปบ้างพาผมเข้าญี่ปุ่นหน่อยครับอยากไปด้วยนาวเลิกเจอพี่แค่มัสึมีเข้าไม่เป็นแน่เลยเดี๋ยวมาเดี๋ยวพี่แค่มัทสึมีมาเนี่ยพี่เแี่ไงพี่เแค่ว่าใครไปบ้างพาผมเข้าญี่ปุ่นมันกลัวเข้าไม่ได้ไงสบายสบายพี่หว่าหว่าอยากไปด้วยโรยังเข้าได้เลยต้องห่วงเอออันนี้มีแฟร์ด้วยมีแฟร์ด้วยเห็นไหมมีแฟร์ด้วย ภาษาอะไรโอ้โอ้โอ้ดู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 เราอยู่ญี่ปุ่นพี่เข้มไปพี่หมูสำเนียงมาจากเกาหลีเี๋ในหน้าที่เป็นเหมือนเกาหลีนะแต่มาอยู่ที่ญี่ปุ่น แต่ตอนนี้ผมอยากนอนมากอยากกลับพักรอนครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรากลับโรงแรมก่อนอ๋อเขาจะไปชิบูย่าพี่พาน้องไปเองน้องไม่ต้องขอใช่ไหมเรากลับก่อนเนาะได้อ่ะน้ำแบบน้ำแปรงฟันเลยเอาเอาพูดตรงๆเลยนะยังไม่ได้แปรงฟันเลยเนี่ยอลไรเก็บเก็บความเมนของตัวเองเอาไว้อยู่กับตัวเองพุ่งตรงเลยนะตั้งแต่บินมาเมื่อคืนเนี้ยจนถึงตอนนี้นะครับยังไม่ได้แปรงฟันเลยครับดูหัวดิโอ้โหแบบ เอาไหมเอาโอเคทุกคนเที่ยวให้สนุกนะขอบคุณครับขอบคุณนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวอัปเดตเรื่อยๆได้ครับ